แม่สาวหนึ่งปี
หนึ่งปี
นะครับ
ต้นปีนี่
ตัวนี้ลูกพ่อได้พ่อหูบ่ว่าพ่อมันตัวไหนหูอยู่บ่
บ่ครับ
เป็นงัวเสือมาจากคอกชาวบ้าน
งัวซื้อมาจากคอกสะบาดอยู่อันคอกเพิ่นอยู่พระธาตุเรืองรองนะครับ
อ๋ออยู่แถวบ้านนะพ่อเนาะอุ้ยนุ่มสีเต่านะพ่อเนาะ
ครับนมสีเต่า
มีตำนี้บ่พ่อนี่บ่มีตำนี้
บ่ คิดว่าบ่มี
โอ้ต่างข้อว่ะ
สร้างนมเขามาไกลก็ยังเขามาได้เลยครับ
ขุนเชียงนะพ่อเนาะ
แม่น บ่สิสิบ่เลือกคนนะครับสิบ่เลือก
แต่ว่าพ่อบ่ค่อยได้ออกของนะพ่อเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม มื้อนี้พามาเมืองงัว ของคุณพ่อเต๋นะครับเนาะ เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับผมผมมาผมมาถ่ายตอนเพิ่นเฮ็ดเล็บงัวนะครับเนาะกลับไปถามว่างัวตัวนี้เปิดบ่ครับเปิดบ่ครับผมก็เลยมาถามพ่อมันให้นะครับเนาะสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
พ่อเต๋เนาะสท
ครับผม
สมาชิกเทศบาลตำบลน้ำคำนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้งัวแม่สาวนะครับเดี๋ยวพายังออกมือนะครับรายละเอียด ตัวนี้จะเรียนพ่อนี่ตัวนี้อายุเพิ่น
นี่อันเว้านำจริงๆก็สิต้นปีแหละครับนี่เพราะมันออกช่วงนี้ล่ะช่วงวันเขานี่แหละครับ
ออกชวนเขานะพ่อเนาะ
แม่น
ประมาณหนึ่งปีนะพ่อเนาะตีไปนะครับผม
ประมาณประมาณหนึ่งปี
เป็นงัวแม่สาวนะครับผม
หนึ่งปี
โอ้ยไทยนี่ประมาณร้อยสามสิบมั่งไทยนี่นะครับ
ต้นปีนี่ล่ะ
ลำตัวยาวนะพ่อเนาะสูงยาวเนาะ
มันยาวอยู่บ่
เออสูงยาวอยู่เด้เออหนา
ครับ
ลำตัวหนาอยู่พี่น้องครับ หนังย่นๆนะครับเนาะ ครบเครื่อง อันนี้เขาเฮ็ดเองพ่อนี่หรือว่าเขาธรรมชาติเขาเฮ็ด
เขาธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติ
ไอ้ที่แรกเพิ่นสิมาเฮ็ดเพิ่นบอกว่าเป็นธรรมชาติบ่ได้เฮ็ด
มันบ่ขึ้น บ่ได้เฮ็ดอืม
ครับเขาธรรมชาติครับ
ว่าตัวนี้พอเอามาโดนหรือพ่อนี่ เลี้ยงแต่จะปีนี่
เอามาได้ประมาณ
ตอน
เจ็ดเดือน
ตอนนั้นมานี่สามเดือนบ่
ตอนเอามานี่มันสิอยู่ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนถึงห้าเดือน สี่ถึงห้าเดือน
ครับผม
มันแยกนมแยกนมแม่นมานิดหน่อย
เดี๋ยวพาเมืองช่วงตาอยู่นะครับเมืองช่วงล่างนะครับ โอ้ยนุ่มสีเต่านะพ่อเนาะ
ครับนมสีเต่า
มีตำนี้บ่พ่อนี่บ่มีตำนี้
บ่ คิดว่าบ่มี นมสี
พ่อใหญ่เราบ่ค่อยได้ขายงัวเลยพี่น้องครับว่าอีหลีนะครับเนาะพ่อใหญ่เตะเราบ่แม่นนายฮ้อยนะครับผมบอกเลยเพราะว่า
ก็ กำลังออดครับกำลังสิเฮ็ด กำลังสิเฮ็ดเป็นงัวนี่ล่ะเฮ็ด
เออเฮ็ด
เฮ็ด
ยังไงมากะละเสียดฟาร์มหน่อยๆนะครับผม
กำลังเฮ็ดฟาร์มนิดหน่อย แต่ว่าสิขอเฮ็ดเอฟเฮ็ดหยังเพิ่นนี่นะครับเพิ่นบ่ทันมาเฮ็ดให้อยู่
เพราะว่าเพิ่นก็มีหมอลุงหมอหลานเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่าเนาะ
ครับครับหมออีเพิ่นนี่ล่ะ
เอาว่าตัวนี้พ่อ ประเด็นที่ผมสิถามคือ เอฟ ซี ถามมาว่าพ่อสิเปิดบ่แม่นี่ถ้าเปิดก็สิเปิดเท่าใด
ใจก็บ่อยากเปิดเนาะใจก็อยากเปิดแน่เพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวก็อยากเปิดล่ะ
เออแต่ว่าถามว่าจะเอาเฮ็ดแม่บ่บ่ก็อยากเอาไว้แต่ว่าถ้าได้ราคาพอใจก็ขาย
ครับ คันหามันได้แน่คันหามันได้แน่ก็สิ กันถ้าเปิดดีๆผมก็ว่าจะเปิดสิบสี่สิบห้านี่แหละครับ
นะครับเนาะ
แม่นสิบสี่สิบห้า
นะครับถามว่าแพงวะผมตอบเลยว่าแพงนะครับ อืมแพงสำหรับงัวในช่วงนี้
ไอ้สิบสี่สิบห้าผมเฮ็ดมานี่ผมก็บ่ทันได้เคยขายหรอกครับผมก็เห็นแต่ของหมู่เพิ่นนะ
<laughs>
ผมก็ว่าแม่นี่มันผมตัดสินใจซื้อมากอะผมซื้อมาน้อยๆนี่มันตกเกือบหกหมื่นนะครับ
ครับซื้อมาเลี้ยงเกือบปีแล้วพอเนาะ
แม่นห้าหมื่นกว่า
งัวตัวนี้ฉีดวัคซีนยังบ่นี่
ฉีดครับ
ฉีดด้วยหรือไปครับ
ฉีดฉีด ฉีดหมอเอกมาฉีดให้รอบรอบรอบแรกเลยครับฉีดพร้อมของหมออีกเลย
ครับผมก็คือว่าผ่านแล้วพอเนาะ
เพิ่นไปสั่งให้ ครับครับ
บ่เป็นโรคนะพอเนาะตัวนี้เนาะ
บ่บ่บ่ บ่
พี่น้องครับผมสะอ้อนบัดนี้ผมสิมาไล่จุดเด่นที่ผมมานะครับเรื่องมันนี้นะครับเนาะผมมากเนื้อหนังพี่น้องครับ หนังย่นเรียกตางข้อนะครับ
ครับ
<laughs> ง่วนนี่บ่จอยนะครับเด้อ ง่วนบ่จอยนะครับหลังงามพี่น้องครับหลังงามจ้อม
คุณคุณกินง่าย
จ้อมจำงามนะพอเนาะพี่
ครับครับ คุณแล้วก็กินง่าย
ครบเครื่องนะครับผม เหมาะสำหรับเอาไปทำแม่พันธุ์แม่บอกนะครับเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
โอ้ต่างข้อว่ะ
สร้างนุ่มเขามาไก่ก็ยังเขามาได้เลยครับ
ขุนเชียงนะพอเนาะ
แม่น สิสิบ่เลือกคนนะครับสิบ่เลือก
แต่ว่าพอบ่ค่อยได้ออกของนะพอเนาะพอมันเป็นของไง
บ่บ่ใครได้ออก
อยู่ผู้เดียวเฮ็ดบ่ไหวลาวานะครับ
ปัญหามันนั่นก็สิได้ย่างอยู่ครับผมหวังว่าคันหน้านั่นก็สิได้ สิได้เอาออกจูงมังอยู่
นะครับ เอาพี่น้องครับผู้ได้อยากครับว่าเมืองงัวอยู่ของอยู่ฟาร์มนะครับเนาะมาเดี๋ยวที่พิกัดบ้านน้ำค่ำนะพอเนาะ
ครับ
บ้านน้ำค่ำตำบลน้ำค่ำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมบอกว่ามาติดต่อขอมาหาสสเตมาแต่นะครับเนาะ
ครับ
ผมสิขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเด้อ อยู่ของอยู่ของมีหอนแม่ม่านนะพอเนาะ
เดี๋ยว แมน
มีแม่ม่านแม่สาวมีบักผูนะครับมีมะสุโตนะครับเนาะหลายตัวให้ทั้งของเพิ่นนะครับ
อยู่นี่เก้าครับ
เก้าตัว
เก้าตัวท้องอยู่ ท้องอยู่ ท้องอยู่สี่
ของสี่แม่
ท้องสี่แม่เยอะนี่
อ๋อ
ท้องท้องสามกับสี่กำลังสมใหม่
ทองสามกับแม่สาวผึ่งผสมอ่านะครับ
แม่น
พี่น้องครับ
ก็ถือว่าท้องสี่ล่ะ
นะครับ เอานะครับผู้ใดมักงัวแม่บอกอนาคตแม่บอกนะครับเนาะงามๆนะครับผม
ครับนี่ล่ะว่าเสียไว้แต่เป็นแม่บอก
ตัวนี้บรรนุมบอกเลยนะครับนอกจากสายตาบรรนุมนะครับผม งามนะครับงามงาม
ครับพอบ่าวหนุ่มเพิ่นผ่านมาหลายเพิ่นก็คงจะ
ถึงคาสิสูงไปหน่อยแต่ว่าก็งามนะครับอืม ผู้ละคนที่ซื้อเหมาะกับการไปเอาไปผู้ใดซื้อไปขายตอนนี้บ่เหมาะ ผู้ใดซื้อไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกนี่เหมาะ
แต่ว่า แม่น
นะครับแม่นี้นะครับเนาะ อ่าแพงแพงผมก็ว่าแพงนะพ่อ
ครับ
ถือผมก็ว่าถือได้พ่อผมคนบอกตรงนะครับเนาะ
เพราะว่าบ่าวหนุ่มเพิ่นผ่านมาหลายนะ เพิ่นผ่านมาหลายเพิ่นก็สิ
มันกกขานะครับ ช่วงล่างงามเหมือนนะครับเนาะหูก็งาม
ครับ
น้ำไตก็หลายนะครับเนาะ
อืมเห็นบ่มันสิเป็นกับบ่าวหนุ่ม
<laughs>
บ่เลือกคนครับ ผมก็ว่าเพิ่น
ลำตัวยาว
เพิ่นเชื่องนี่ล่ะ
ลำโตเล็กนะครับเนาะถามว่าช่วงเล็กวัดจากไซพี่น้องครับวัดจากช่วงลำโต กับช่วงขานะครับเนาะช่วงลำโตสีใหญ่กว่านะครับเนาะเขาเอิ้นว่างัวเล็กนะครับผม
ครับ
ถ้าขายาวกว่าเขาจะงัวงัวลอย
ครับ
ตัวนี้อยู่ในอยู่ในวังก้างงามเลยกำลังพอดีเลยลำโตนะครับ แม่สาวหนึ่งปี
หนึ่งปี
นะครับ
สุดปี
ตัวนี้ลูกพ่อได้พ่อหูบ่ว่าพ่อมันตัวไหนหูอยู่บ่
บ่ครับ
เป็นงัวเสือมาจากคอกชาวบ้าน
งัวซื้อมาจากขอกสะบาดอยู่อันขอกเพิ่นอยู่พระธาตุเมืองรองนะครับ
อ๋ออยู่แถวบ้านนะพ่อเนาะ
ของของหอยเตี้ย
นะครับ
หอยเตี้ยนี่คนก็สิฮู้เลาหลายอยู่ดอกอยู่วัดบ้านเมือง
โอ้งามงาม
เพราะว่าหมอหมออีกนี่ไปถามซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายพอดีเพิ่นติดขัดเงิน
ครับ
ผมก็โทรไปหาหลานชายผมโทรไปหาหมออีก
ครับ
หมออีกว่าคันเพิ่นจะขายวางหาหมื่นเศษน่ะซื้อมาเลยว่าซั่น
เนี่ยพ่อใหญ่เราเป็นคนจริงเราบอกราคาซื้อมาพร้อม
ครับ
เออ เราบอกราคาซื้อพร้อมมาซื้อไทยแต่ว่าซื้อมาเมื่อเจ็ดเดือนก่อนนะพ่อเนาะ
แม่น
ตั้งแต่งัวกำลังแลนแห้ง
ครับครับครับผมซื้อมาหาผมไปป้าย
นะครับซื้อมาแต่น้อยพี่น้องครับ
มาแต่น้อยว่าสิมาเฮ็ดแม่บอกนี่ล่ะ
อืม
ถือว่าคันมันได้แด่ก็สิปล่อยคือกัน
อ่า
อันใดก็อย่าบ้าน นี่
<laughs> โอ้เนื้อหนังหูงามเนี่ยตัวนี้หูงามแม่ง
ครับเขาเขา
หูบ่ยาวพี่น้องครับ
พวกเขาก็บ่ได้ดัดแปลง
นะครับ
เขานี่เขาธรรมชาติเลย ออกธรรมชาติ
<laughs> งามแต่ได้แบบนี้งามแล้วสวมมันยาวไหมสวมมันยาว เออ
แต่ว่าก็มีคนมาบอกหลายคนอยู่ว่าอาจจะเป็นลูกสติงเล่หรือหยังนี่นะครับ
ครับแต่ว่าพ่อกับบริคอนเฟิร์มนะพ่อเนาะเพราะว่าเข้าบ่หูนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เออ เอามึงคมงามกับพ่อขายคมงามมัน
ขายคมงาม
<laughs>
กับแม่เพิ่นก็เป็นลูกตัวแรกนะครับ
ครับ
ที่แรกผมเอาทั้งแม่ทั้งลูกเด้
บ่
เพิ่นว่าเอาไว้ผมซะแม่มัน
ครับ
ที่แรกผมเอาทั้งแม่ทั้งลูก
พ่อก็เลยเด็ดแต่แม่มาเอาเด็ดแต่แต่ลูกสาวมา
ได้แต่ลูกสาวมันมาเราว่าให้ผมเอาไว้ซะแม่
อ๋อตัวนี้เป็นลูกตัวแรกนะพ่อเนาะ
ครับ
อุ้ยเรื่องแข็งลำขาเนาะมึงดากมึงดากพี่น้องครับมึงดาก
ครับ
เรื่องสีนะครับสีนี่ เต็มสิบเนี่ยให้แปดนะครับเนาะ
เนาะ
สีอาจจะบ่เข้มแห้งปานใด
อาจสิบ่เข้มแฮง
อ่าแดงเป็นขอบเปลือกแต่ว่า งามนะครับเอาพี่น้องมึงเอานะครับผม ขอบคุณที่เขามารับชมติดตามนะครับเด้อผู้ใดมาสนใจนะครับเนาะโทรหาพ่อเพิ่นนะครับผมช่วงนี้ก็โรคระบาดร้ายนะครับ
มา
บ่ได้เชิงว่าขายเป็นทางการของพ่อเนาะเอามาเปิดราคาให้ฟังซื่อๆนะครับ
ครับครับครับมาหลินมาเที่ยวได้
ถ้าอยาก ขายสี่ขายแสนสี่บรถนี่เอารถใส่มันขี่ไปเซลเลย
ครับ
<laughs> ระบาดแล้วครับ
เออมันก็ติดต่อรองกันได้อยู่แต่ว่าใจอยากไว้เป็นแม่บอกนั่นล่ะครับไว้
เออ ครับ เออแซะ นะครับถ้าจะไม่ซื้อให้ไม่ซื้อลาบย่างย่ามไม่เกี่ยวหญ้า มันเมื่อยอย่าขายถิ่ม
แม่
มันเกี่ยวแล้วจะไม่ซื้อเด้เศร้าเมื่อยแล้วนะ
<laughs>
ตะโหลดมันว่าตะโหลดมันว่า ตะโหลดมันบอก <laughs> ครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อสำหรับคลินิกสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ